ค่ะแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเนยแล้วนะคะนี้อยู่ NOEYYADA สมาชิกใหม่ของ YouTube นะคะ วันนี้เราก็จะมาแคสเกม กันให้ดูกันเลยนะคะ แล้วถามว่าบางตอนเราก็จะไม่ได้พูดนะคะ เพราะว่าบางตอนเราก็เมื่อยปากนะ นี่ก็เป็นตัวละครของเราค่ะ นี่ตัวละครของเรา ก็อาจจะไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะเรามาเปิดสุ่มอันนี้อ่ะ เราจะเปิดสุ่มมาแล้วหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่มีรูบี้กับโทปาจะขนาดนั้น
Maid brought you some mail.
เดี๋ยวคุณจะนะ วันนี้ถามว่าจะมาอะไร ก็ คิดว่าเราเพิ่งโหลดมา
Dance with me, will you?
และโหลดมานานแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ค่อยเล่นนะ วันนี้เลย จะมาจัดทีมใหม่ค่ะ เราเอาทุกอันออกนะ ทีมที่สองเราก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราขอเลือกอันนี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เรา ค่ะเราก็จะเอาเซอินไว้ข้างหน้า แล้วจากนั้น เอา อันนี้ กับ จูพี่ และ
Royals.
ทำไมมาข้าง
Does
แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ถูกใจยังไงก็ คอมเมนต์มาบอกนะคะเดี๋ยว เราก็จะจัดทีมตามที่เพื่อนๆอยากให้จัดนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปที่เลย ค่ะ ทีมนี้
Well then, let's go on an adventure.
อ้าวเจอกับทีมมีวานค่ะ ไม่รู้ว่าภาษาอะไรนะคะ บางคนอาจจะถามว่าโอเซอินไว้ข้างหน้าอะไรจะดีเหรอ เราก็จัดทีมตามภาษาของเรานะคะ จริงแล้ว เซอินก็เก่งนะคะถ้าออก skill แต่คือเซอินไม่ออก skill เลยอะ อ้าวล้มค่ะ ถ้าใครอยากจะให้เอามา train เซอินก็เม้นบอกข้างล่างเลยนะคะ เกมนี้สามารถโหลด ได้ทั้ง iOS และ Android นะคะ เราเรียนที่ แต่ให้ไอ้ตัวนี้ต่อยเราดี โอ้ยแพ้แน่เลยอ่ะ อ้าว ตายซะแล้ว คะแนนลด เดี๋ยวเราไปดูทีมเขากันเลยค่ะ ว่าตัวละครตัวไหนบ้าง
Well then, let's go on an adventure.
อีวาน
I owe the victory to my sword.
อีวาน เฮเวเนีย ลี จูพี่ คารอน เอ้ยไม่ใช่แรคูน ลาเนีย ธาตุไฟ รา คาริน สนิปเปอร์ อีวานอีกตัว เฮเลเนีย เฮเลเนียกับเฮเวเนียไม่ใช่ตัวเดียวกันนะคะ ยูริ โฮโก โฮกิน โฮกิน ฟินิก โร โต โรโตนะคะ ไม่ใช่โตโต้ สีโลกนะ เอ้ย ไม่ใช่ คือตัวนี้เราอ่านไม่ค่อยถนัดนะคะ เราปรับแสงน้อยๆ อันนี้เปเป้ เบน ธาตุดิน เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปแรกของเรา ก็จะไม่ค่อยคล่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ เอ้ย ไม่ใช่สิ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ